เย็บด้วยค่ะพี่น้อง เย็บ อันนี้เย็บหนึ่งเข็มนะคะ แล้วก็ปากก็แตกนะคะ เล็บก็หลุด ปากแตกย้อนว่ามันแบบว่าตอนตอนน่าจะตอนล้มน่าจะตอนกลิ้งลงน่ะน่าจะกระแทกกับหม้องเหยียบนะคะ มันก็เลยแบบปากมันก็เลยแตกนะคะทุกคน
อืม
และตอนนี้ก็คือ มือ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 แรก นอนตื่นมามือแรกตาบวมว่าซั่น
บวมมากแบบบวมจนน่าตกใจนะคะ
บวมแบบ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 บวมเลยค่ะพี่น้องบวมแบบแห้งแบบ
เพราะว่าตัวเล็กนางจะเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนหนักรองจากพี่หนิงนะคะ ก็คือเจ็บหนักสุดนี่ก็คือแม่ยุ้ยนะคะรองลงมาก็คือไอ้หนิง
แม่น แม่น
รองมาก็คือตัวเล็ก เพราะว่าเพราะว่าสามคนนี้จะนั่งเป็นแถวหน้าหมดเลย
แม่น
แถว แถวฝั่งเดียวกันฝั่งซ้ายเบิดเลยนะคะ
แม่น แม่ยุ้ยจะนั่งข้างคนขับ
ลงมาก็ตัวเล็ก
เบาะหลัง แม่นเบาะ
แล้วก็พี่หนิง
เบาะหลังก็จะเป็นหนูแล้วก็ข้างประตูก็จะเป็นอ้ายหนิงนะคะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าหนูอะไคแหน่หนูผู้น้อย แต่มื้อนั้นก็แปลกเดะไปเปลี่ยนหม้องนั่งกับยายผึ้ง ปกติหนูไม่นั่งตรงนั้นไง
แม่น
ปกตินั่งทางหลังเอมมี่
ปกติพี่ผึ้งจะ อ่า
จะนั่งตรงนั้น
จะเป็นคนนั่งเบาะนั้นประจำนะคะ
แม่น
แต่ว่าวัน วันนั้นพี่ผึ้งก็เลยว่า เออ ขอเปลี่ยนเบาะเด้อ เพราะว่าของฉันหลายอิหยังจั่งซี้นะเลาก็ว่า
ของหลายจั่งซี้นะ
เออขอเปลี่ยนเบาะจั่งซี้นะ
ก็บ่ได้คิดอิหยังเนาะก็ว่าของหลาย เพราะว่ามันมีเหตุ มันมีเหตุก่อนเราจะไปงานพร้อมเนาะว่า อั่น รถมีคนขี่รถชนรถนักดนตรี
ใช่ค่ะ มันมีมันมีเหตุก่อนหน้านี้
แม่น
ตอนแรกก็คือแบบว่าเลิกจากงานที่มุกดาหารเนาะ เราก็ละฟ้าวไปงาน เพราะว่าเจ้าภาพก็โทรนำ นำ นำแบบนำนิดนำหน่อยจั่งซี้นะ เราก็ฟ้าว
แม่นเจ้าภาพโทรย้ำย้ำย้ำ
แม่น เราก็ฟ้าวเร่งรีบไปงานบัดทีนี้
บัดนี้เราเรามาฮอดแล้วเราก็กว่าจะได้เล่นแหมพี่น้องเกือบสี่ทุ่ม แม่นแม่นสี่ทุ่มอยู่บ่
ใช่เพราะว่าอ่า เหตุการณ์ก็คือมันบ่พร้อมอะนะค่ะเรื่อง
อั่น แม่น
อ่า เทคนิคเครื่องเสียงมันไม่พร้อมนะคะ เราก็เลยได้เลื่อนทำการแสดงไปดึกนะคะ แล้วก็เลยได้เลิกดึกพอสมควรนะคะ
ดึกอีหลี ดึกอีหลี ปกติเราเล่นสี่ชั่วโมงมื้อนั้น
เพราะว่าน่ะคือ
นะคะ
เหตุการณ์แรกก็คือของนักดนตรีก็คือเป็น เป็นเหตุ เป็นสัญญาณเตือนแหละ อะ หนึ่ง
แม่น
เราก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าวันนั้นคือบ่ได้คิดเลยว่า เฮ้ย มันเป็นวันอันตรายเหรอ วันที่สิบสองเดือนสิบสอง
อืม
เพราะว่าเราไปงานวันที่สิบสองอะนะ
มันเป็นมื้อดีพร้อมเนาะมื้อนั้นเนาะ
ใช่คิดว่ามันเป็นวันดีด้วยซ้ำ บัดทีนี้คือนักดนตรีอะ นักดนตรีก็ รถนักดนตรีก็เกิดเหตุ เราก็บ่คิดว่า เออ มันจะเกิด เพราะว่าคือมันก็แบบ จั่งใดล่ะ ดีก็ดีนั่นล่ะที่แบบว่าบ่มีไผเป็นหยัง นักดนตรีก็ไม่ได้เป็นอะไร แล้วก็
แม่น
อ่าคนคู่กรณีก็คือเขาก็บ่ได้เป็นอิหยังจั่งซี้นะ บ่ได้เป็นอิหยังหลายนะคะเนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าแล้วแบบผู้เฒ่าขับรถกลางคืนพี่น้องคะ แล้วก็นี่ นี่ก็คืออยาก อยากเตือนให้พ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่มี อ่า ญาติพี่น้องหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่แบบว่าอายุแบบว่าห้าสิบ สี่สิบ แบบสี่สิบห้าสิบ แบบว่าที่เป็นแบบว่า
ขับรถกลางคืนซี้บ่
เพิ่นแบบว่าขับรถบ่ค่อยแข็งจั่งซี้นะ บ่อยากให้ออกรถกลางคืนพี่น้องคะมันอันตรายแม่น
มันสิแนมบ่เห็นหุ่งเดะผู้เฒ่าคันอายุส่ำนั้น
อันตรายมากนะคะ
แม่น
แต่ว่าก็คือ เพิ่นก็คงจะขับคือเก่าหั้นล่ะค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าแบบว่า <chuckles> เพิ่นก็คงแบบว่าเออสบายใจในที่เจ้าของขับจั่งซี้นะ แต่ว่าก็คือมันอันตรายนะคะเนาะ มันอันตรายมากมากเลยที่แบบว่าผู้เฒ่าเพิ่นขับรถจั่งซี้นะ ก็คือบ่ได้ดูถูกความสามารถเพิ่นเดะ แต่ว่าก็คือเป็นห่วงนะค่ะ
เป็นห่วงผู้เฒ่า
เป็นห่วงเพิ่นแล้วก็บ่อยากให้เกิดเหตุการณ์อันเลวร้ายแบบว่าอิหยังเกิดขึ้นนะคะเนาะ เพราะว่าซุมื้อนี้ก็คืออุบัติเหตุมันเกิดง่ายมากมาก แล้วก็มันเกิดไวแบบที่แบบเราไม่ได้ตั้งตัวนะคะ
บัดนี้ แม่น
แบบไวแรงพี่น้องคะ ปุ๊บปั๊บรับโชคจั่งซี้นะแบบ
<chuckles> บ่แม่นรับโชคถูกลอตเตอรี่เดะ <chuckles>
<chuckles> รับโชคเจ็บ
รับโชคเจ็บ
มันเป็นคาดสิเจ็บพี่น้องคะมันเป็นคาดสิเจ็บ
แม่นค่ะ สิเจ็บจริงจริง
ก็คือแบบว่า มันบ่มีผู้ใดอยากให้เกิดขึ้นนะคะพี่น้องคะ ก็คือบ่มีไผนะคะ ไม่มีใครไปซ้ำเติมคนขับ มีแต่คนให้กำลังใจ ก็คือเราคุยกันตลอดว่าเอออ้ายบ่เป็นหยังดอก
แม่น
มันเป็นคาด มันเป็นคาดคนสิเจ็บ มาอยู่นี่มาก็โฮมกัน มีแต่คนดวงตกนำกันจั่งซี้นะ
แม่น
เราก็พยายามให้กำลังใจบ่อยากให้เลาคิดมากอ้ายตาลก็ เพราะว่า อ่า ก็บางทีก็เห็นคอมเมนต์ที่แบบว่าเอออันนี้หนูก็บ่อยากให้เลาคิดมากหนูก็ไปลบออกนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือทุกคนก็ให้มองว่ามันเป็นอุบัติเหตุพี่น้องคะ ไม่มีใครอยากให้มันเกิด แล้วก็เราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าว่ามันจะเกิดนะคะ มันเป็นอุบัติเหตุพี่น้องคะ อุบัติเหตุก็คืออุบัติเหตุ
จริงจริงอุบัติเหตุก็คือ แล้วหมู่เขาไปเฮ็ดบุญ ตัวเล็กก็บ่ได้ไปเพราะว่าต้องนอนย่าง
นอนย่างนะคะ
แม่น หมู่เขาไปทำบุญก็ฝากใจไปนะคะพี่น้อง บ่ได้ไปเอาบุญมาฝากนะคะ
เอาบุญมาฝากอยู่
ให้น้องเอาบุญมาฝาก เพราะว่าไปบ่ได้นะคะพี่น้อง คือมันต้องนอนแบบ ที่แรกก็คิดอยู่ว่าอยากไปอยู่เดะ แต่สังขารเจ้าของบ่พร้อมแหมแบบว่า
แม่นค่ะ
มันเป็น มันเป็นช่วงซ้ายเนาะ มันลง มันขา ขาข้างซ้ายก็ลง เป็นครึ่งหนึ่งอะ ครึ่งหนึ่งอะของข้างซ้ายก็นอนย้างนะคะพี่น้อง หมู่ก็มานอนย้างนำอยู่ประมาณทุ่มซี้นะ ก็อยู่
แม่นค่ะแม่น
นอนอยู่นำกันนะคะ แต่ตัวนี้คือย่างสองมื้อเบิดมื้อเบิดวันจริงจริงนะคะ
แต่ว่าตัวเล็กนี่คือนางเจ็บหนัก นางก็เลยต้องแบบว่า
แม่น
เจ็บคิง เป็นตาเจ็บคิงหลายกว่าหมู่จั่งซี้นะ แบบว่าที่แบบในบรรดาที่แบบว่ามาพักฟื้นอยู่ที่บ้านก็คือนางอาจจะเจ็บหลายกว่าหมู่
อืม
ก็เลยแบบว่านางก็เลยนอนพักไปนะคะเพราะว่า
นอนพักอย่างเดียว
แบบว่าถึงแบบว่าบาง บางหม้องเราเลือดออกก็จริง แต่ว่าคือมันก็มีบางหม้องที่มันช้ำในช้ำอิหยังจั่งซี้
แม่นมันช้ำใน
เราก็ต้องย่างให้แบบว่าให้เลือดมันเดินตามคำผู้เฒ่าเพิ่นว่าล่ะเนาะ ย่างสมุนไพร
แม่น
ย่างขี้หมาเพิ่นว่า
ย่างขี้หมา
<chuckles>
ย่าง บ่แม่นย่างเดะพี่น้อง อั่น สุมว่าซั้น ผู้ อั่นผู้เฝ้าเฝ้าก็ดาย
สุมแรง จักแม่นย่างหรือเผา
พร้อม พร้อมปาดเนื้อกินแล้วคือสุมใส่สุมใส่
แม่นค่ะ
ย้านแต่เราบ่เซานะคะ
อยากหัวแรงพี่น้องคะ แต่ว่าก็คือดีแล้วล่ะค่ะที่รอดพ้นมาได้นะคะ ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ฟาดเข็ญไปพี่น้องคะ
แต่ว่าหน้าฉันก็ไคแหน่อยู่เนาะ ไคกว่ามื้อนั้นอยู่
แม่นค่ะ
มื้อนั้นแฮ่งเขียวแบบช้ำแบบแรง
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่าหมอก็บอกว่าต้องใช้เวลาในการรักษาอยู่ เพราะว่ามัน
อันนี้คือนางตอนเกิดอุบัติเหตุที่แรกคือนางเห็นตอนแรกก็คือยังบ่ปานใดเดะ
เห็นลึกแม่น
นางก็ลุกขึ้นมาแบบว่านาง นางเป็นคนออก หนูกับตัวเล็กนี่จะเป็นคนออกรถคันสุด
ออก
สองคนสุดท้ายหมู่
แม่นสองคนสุดท้าย
เพราะว่า ตอนแรกนะหนูแบบว่ามันชุลมุนกัน แล้วก็เลยว่ารอให้เพื่อนออกไปหมดก่อนแล้วหนูกำลังจะออกเป็นคนสุดท้าย อันนี้คือเดี๋ยว
เดี๋ยวว่าซั้น
ท่าแน่ให้มีท่าแน่ท่าแน่ แบบว่าถ้านางสลบนะเชื่อบ่ว่านางจะอยู่ในรถแบบโดนแรง แต่อันนี้คือนางไม่ได้สลบแล้วเราแบบว่าหนูกำลังสิออกไปหนูก็เลยอุ้ยตัวเล็กตัวเล็กก็เลยส่องแฟลชหานางบัดนี้นางเห็นเลือดตัวของนางก็เลยอ้า
แม่น
เลือด เลือดเป็นอิหยังเลือดเลือด
เป็นคนย้านเลือดอยู่แล้วไง
ก็เลยว่าอุ๊ยอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวว่าเลือดออกไปซะก่อนรถมันสิระเบิดก็เลยว่าอุ๊ยเพราะว่าอั่นน้องยีนยีนนางก็แบบว่าแบบสติหลุดคือกันนะว่าอุ๊ยกลิ่นไหม้กลิ่นไหม้รถไฟไหม้รถสิระเบิดรถสิระเบิดนางก็สติหลุดนางก็ฟ้าวกระตะเกียกตะกายออกไปจากรถจั่งซี้นะอันนี้ก็แฮ่งตกใจก็เลยว่า
เออ ยิน อืม
พยายามตั้งสติหาโทรศัพท์หาโทรศัพท์แล้วก็พยายามเปิดแฟลชนะคะก็ไปเจอตัวเล็กนางก็ว่าเออพยายามฟ้าวออกไปก็เลยเร่งนางแต่ว่านางก็เร่งบ่ได้เพราะว่านางก็เจ็บขาแบบว่า
แม่นเจ็บขา
มันก็ยังเบลอๆอยู่แต่มันก็ยังมีความเจ็บอยู่เดะ
มันเบลออีหลีมันเบลอ คือตอนนั้นบ่ได้ บ่ได้หลับ ยังจำได้อยู่ว่า อั่น มาจอดอยู่ อั่น เซเว่นทรายมูล
แม่นเซเว่นไซมูล
อยู่ตรงข้ามโลตัส ยังจำได้อยู่ แล้วก็บ่ได้หลับเดะ แล้วก็นั่งเล่นโทรศัพท์แต่ว่าหั้นเอาผ้าห่มกุมหัวแล้วก็เล่นโทรศัพท์ใน
อืม
ในผ้าห่มนะ แต่ว่าบ่รู้ บ่รู้สึกตัวเลย บ่รู้สึกอิหยัง แต่ว่ารู้สึกอีกทีคือมานั่ง นั่งเอิ้นเอมี่อะล่ะ เอมี่ก็เลย
อืม
ดึง ดึงขึ้นก็เลยไปนั่งจั่งรู้ จั่ง จั่งรู้เมื่อ คือแบบเบลอเบลอ
เหตุการณ์คือมันเกิดไวแรงนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือตรงที่ตัวเล็กอยู่น่ะมันไม่มีที่เกาะไม่มีที่อะไรเลย
มันเร็วอีหลี บ่มีเลย
ไม่มีที่เกาะเหมือนหนูนะนั่งแบบว่า
อืม
หม้องทางหน้านี่ก็คือเป็นคนขับแล้วนะคะหม้องข้างหน้าก็คือเป็นซึ่งนางน่ะมีโอกาสที่จะแบบว่าหลุดออกไปจากรถเหมือนแม่ยุ้ยเหมือนพี่อันพี่หนิง
แม่น เด็ด อืมจริงจริงแต่ว่าหั้นผู้น้อยซื่อซื่อ
เพราะว่าประตูมันแง้งออกไปแล้วประตูมันง้างออกไปแล้วนะคะพี่น้องคะก็คือมันมีโอกาสสูงมาก ดีแล้วที่พี่หนิงกับแม่ยุ้ยไม่รัดเข็มขัดถ้ารัดเข็มขัดคือแม่ยุ้ยก็อาจก๊อปปี้เพราะว่าทางหน้าคือมันเละแรง
เละอีหลี
แล้วเบาะตรงที่พี่หนิงนั่งถ้าพี่หนิงคาดเข็มขัดก็คือบ่อยากจะคิดสภาพเพราะว่าเบาะพี่หนิงเลาอยู่หม้องประตูข้างล่างเลย
หม้องประตูเลยหม้องประตูเลย
ข้างล่างเลยนะคะก็ถือว่าบุญหลายแรงนะคะพี่น้องคะสาธุบุญหลายแรงที่
สาธุ อีหลี
บ่มีไผเป็นอิหยังถึงชีวิตนะคะก็คือถือว่าฟาดเคราะห์ฟาดเข็ญไปต่อจากนี้ก็ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาให้ปังปังให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงซุผู้ซุคนนะคะพี่น้องคะ
จริง ๆนะคะ แต่สภาพนี้มื้ออื่นหมู่สิไปงาน แต่บอสให้ไปนำแต่ว่าบอสบ่ให้เต้นนะคะ
ให้ไปดูแลหมู่
แม่นบ่
ให้ไปเบิ่งหมู่
ให้ไปเบิ่งหมู่ ที่จริง
ให้ไปเบิ่งหมู่หรือสิให้หมู่เบิ่งคะ
จักก็แล้วทั้งสองนะคะ
<laughs>
ทั้งสอง ที่จริงเว้ากับบอสอยู่ว่า อั่น บ่ไปก็ได้ แต่ว่าบอสว่าย้านสภาพจิตใจแบบ เออ ย้านเหงา ย้านบ่มีหมู่
เออย้านเหงาอืม
ก็เลยให้ไปนำนะคะ ที่แรกก็เว้านำบอสอยู่ว่า อั่น คันอันนี้บ่ไปก็ได้นะ ความหมายน่ะคือจั่งใดก็ได้ แต่ว่าใจหนึ่งก็มันบ่มีหมู่เนาะพี่น้องก็อยากกลับบ้านจั่งซี้นะอั่นบอสก็เข้าใจอยู่ว่า
แม่น
เออ ให้ไปโลด ไปเล่นนำหมู่ดีกว่าอยู่ผู้เดียวจั่งซี้นะ
อืมไปเล่นนำหมู่ซี้นะดีกว่าอยู่ผู้เดียวล่ะเก็บกินข้าวกินยา
เพราะว่าตอนนี้จิตจะ ตอนนี้อะสภาพจิตใจก็แบบว่า มันถ้ามีผู้เดียวมันก็คิดเนาะ
มันคิดอยู่แต่ว่านี่แหละ
นอนมันคิดอีหลีเดะ ภาพมันติดตาเราเดะ
ตอนมื้อสองมื้อแรกนี่แฮ่งแบบว่าเวลานั่งกินข้าวนี่น้ำตาซึมเดะแบบว่าคิดถึงภาพเหตุการณ์แบบ
อีหลี
คนร้องโฮแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วแบบเสียงกรี๊ดลั่นแบบเสียงกระจกแตกเปี้ยงปังแล้วก็แบบว่า
ฉันเห็นเชื่อบ่ว่าฉันเห็นแต่แสง ฉันเห็นแต่รถ มันมีรถกระบะคันหนึ่งแม่นบ่เลี้ยวกลับมา
อืม
ที่ว่ามันขี่ผ่านเราแล้ว ขี่หลังรถสิบล้อ
เออเลี้ยวกลับมาแม่นแม่นคิด
ขี่หลังรถสิบล้อแล้วมันก็โค้งกลับมาหาเรา แต่บ่รู้เมื่อ ยังบ่รู้อยู่ว่าเจ้าของย่างขึ้นรถรีเฟอร์ตอนใด กูบ่รู้เลยว่ากูย่างขึ้นรถเลยโฟนแต่กูยังงงอยู่ กูก็ไปนั่ง กูไปนั่ง กูไปอันนี้ จักกูรับโทรศัพท์ตอนใดกูยังบ่รู้อยู่
มันเบลอไง มันเบลอนะคะ
เบลอมัน สมองมันเบลอไปเบิดแหม เบลอเบลอแบบ โอ้ยแบบ เบลออีหลี
นี่ล่ะค่ะคนเกิดอุบัติเหตุใหม่ใหม่มันจะแบบว่ามีความสับสนมึนงง
เออ จริง ๆ อั่นบ่เคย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 
มันจะมึนงงอยู่
อั่น ประสบอุบัติเหตุแบบ
หนักขนาดนี้มาก่อนใช่ไหม
แม่นบ่เคยเลย รถลงนี่ก็มีแต่หมู่พาลงแต่ว่าก็บ่เป็นหยังจั่งซี้แหม อั่น รถลงหรือว่าอุบัติเหตุหยังต่างต่างคือจั่งพ่อพารถลงจั่งซี้แต่ว่าก็ว่าเจ้าของก็บ่ได้เป็นแหมเจ้าของก็ยืนเบิ่งจั่งซี้แหม แต่ว่ารอบนี้คือแบบเจ้าของนั่น
เจอกับตัวเองเลย
เจอกับตัวเองแบบสติก็สิแตกได้นิดนึงนะคะ
แต่ว่าคือมาฮอดโรงบาลแล้วมาเบิ่งสภาพรถคือนั่งคิดเดะแบบ
อีหลี
เฮ้ย
เกือบแม่นบ่รอด
มันรอดมาได้จั่งใดวะ เรารอดมาแบบ แบบอย่างแบบว่ามึนงงนะคะทุกคนขาจริงจริง
งง จริงๆ
อีหลีจริงจริงเลย แต่ว่าถือว่ารอดมาได้ก็ถือว่าเป็นบุญหลายแล้วพี่น้องคะ ก็ฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังแรงใจเนาะ ตอนนี้สิสู้ต่อไปค่ะพี่น้องคะ สู้เพื่อ
สู้ตั่ว
ความสนุกสนานของพี่น้องแฟนเพลงนะคะ
แม่นค่ะ
คืออาชีพศิลปินนักแสดงหมอลำบ่ว่าจะเป็นนักร้องนี่คือ แม่นอยู่ค่ะ ภายนอกหน้าเวทีจะต้องยิ้มแสดง โอ๊ย แบบเฮฮาปาร์ตีนู่นนี่นั่น พอเบื้องหลังเวทีคือเรามีการเดินทาง บางหม้องคือแบบว่าเรายางรถยางรั่วอิหยังเกิดอุบัติเหตุจั่งซี้นะ คือมันเป็นแบบว่า มันเป็นแบบสิ่งที่มันแบบสะเทือนใจนะคะพี่น้องคะ เพราะฉะนั้นอาชีพของเราก็คือ มันแบบว่ามันมีผลเสียหลายอย่าง แต่ผลดีมันก็มี คือทำให้เราแบบว่ามีความสุข เราเราผู้แสดงนี่เราเห็นผู้คนอื่นมีความสุขเราก็มีความสุขไปนำ
แม่น
แต่ว่าคือผลเสียก็คือ อะ ถ้าสมมุติว่าโควิดมา มีผลกระทบทางโลก อะ เราก็พลอยได้ผลเสียไปนำ
ชะงัก
หรือว่ามีการเกิดศึกสงครามระหว่างรัฐบาลอิหยังจั่งซี้นะคะ อาจจะยังบ่เกิดขึ้น เราก็มีผลส่วนผลเสียไปนำนะคะพี่น้องคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออุบัติเหตุก็คือเกิดได้ทุกเมื่อ เพราะว่าเราเดินทางสัญจรตลอด เพราะฉะนั้นก็คือฝากพี่น้องนะคะ ช่วยเป็นกำลังแรงใจช่วยเชียร์เรานะคะพี่น้องขา
โอเคค่ะ มื้อนี้ก็มาอัปเดตอาการซื่อๆนะคะหลังจากที่บ่ได้อัดคลิปโดนมาก ก็ตั้งใจ ตั้งใจตอนออกไปงานก็อัดคลิปก็เว้าสถานการณ์ตอนทางก็ก็ว่ามาฮอดบ้านพักก็สิตัดแล้วก็สิอัปมื้ออื่นเช้าแต่ว่ามันพลิกนะคะพี่น้องก็มาเกิดอุบัติเหตุก่อนก็เลยแบบพักก่อนนะคะ โอเคค่ะ ก็จบไว้ส่ำนี้นะคะพี่น้องก็เพื่อมาอัปเดต ดีนะไม่เห็นหน้าตอนนี้คันเห็นหน้าตอนแรกฉันบ่กล้าถ่ายเลยแม้กระจกฉันก็บ่กล้าแนมฉันย้านหน้าเจ้าของฉันอยากไห้ฉันย้านเจ้าของเนาะ
<sighs> อยากหัว
เอาครั้งแรกในชีวิตเนาะอุบัติเหตุใหญ่อีหลี
แม่น ใหญ่มาก
จนใหญ่จริงๆเพราะบ่เคยประสบอุบัติเหตุแบบนี้เลยในชีวิตนะคะ อายุยี่สิบเอ็ดปีพี่น้องบ่เคยเลยหมู่รถลงต้องไปยืนเบิ่งหมู่เอออันนี้ฟีลหนึ่งหมู่เมาเจ้าของบ่เมาจั่งซี้นะค่ะโอเคแล้วค่ะ ก็ฝากสำหรับไว้ตรงนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ตัวเล็กด้วยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย